รับลวงพลางในแบบที่ต้องลุ้นกันนาทีต่อนาทีค่ะสำหรับพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนนะคะในการชิงไหวชิงพริบกันสุดฤทธิ์ค่ะระหว่างการประกาศว่าจะมีมติพรรคไปสนับสนุนคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรีกับการประกาศว่าเข้าสู่กระบวนการยุบสภาค่ะเรื่องราวต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมานะคะมีกระแสค่ะว่าจะมีการยื่นยุบสภานะคะก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยว่าได้ยื่นเรื่องยุบสภาไปแล้วนะคะข่าวนี้เนี่ยหลุดออกมาจากคุณสรวงศ์เทียนทองค่ะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะแต่พอมีข่าวออกมานะคะก็ได้รับการปฏิเสธจากผู้เกี่ยวข้องค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณสรวงศ์หรือว่าคุณภูมิธรรมนะคะว่าไม่เป็นความจริงค่ะแต่เหมือนเป็นสัญญาณบางอย่างค่ะเพราะว่าพรรคประชาชนเนี่ยก็ประกาศทันทีค่ะว่าจะแถลงมติพรรคในวันที่ 3 กันยายนตอน 9:30 น.แต่พอถึงเช้าวันที่ 3 กันยายนนะคะความวุ่นวายก็บังเกิดค่ะมีข่าวปล่อยออกมาค่ะว่ารัฐบาลเนี่ยจะแถลงข่าวตอน 9 โมงตรงค่ะทำให้พรรคประชาชนเนี่ยค่ะรีบขยับเวลาขึ้นมาเป็น 9 โมงตรงด้วยกันนะคะเพื่อไม่ให้เสียจังหวะค่ะแต่สุดท้ายแล้วนะคะพรรคประชาชนค่ะชิงจังหวะค่ะแถลงจริงๆเนี่ยตอน 8:45 น.ค่ะว่านะคะมติเนี่ยของพรรคได้ไปสนับสนุนคุณอนุทินชาญวีรกูลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะแต่สุดท้ายแล้วพรรคประชาชนกลับชิงแถลงจริงตอน 8:45 ค่ะหรือว่าก่อนเวลาที่พรรคประชาชนกำหนดไว้ถึง 15 นาทีเลยทีเดียวนะคะเกมยังไม่จบแค่นั้นค่ะพอ 9 โมงตรงนะคะรัฐบาลเนี่ยก็ประกาศทันทีค่ะว่าได้ยื่นเรื่องยุบสภาไปแล้วนะคะตามมาด้วยการแถลงข่าวของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีค่ะที่ยืนยันว่าได้ยื่นเรื่องไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานก็คือวันที่ 2 กันยายนนั่นเองค่ะนั่นเท่ากับว่านะคะการยื่นยุบสภาของรัฐบาลนั้นไม่ได้เป็นผลมาจากการแถลงของพรรคประชาชนเป็นการชิงจังหวะทำไปก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงข้อครหาแพ้แล้วผ่านหรือไม่นะคะหรือว่าเป็นการดักทางเอาไว้ค่ะสำหรับการบรรจุเข้าเป็นวาระการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาค่ะแต่ในขณะที่ฝ่ายหนึ่งนะคะเดินเกมยุบสภาค่ะพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าดีลจะตั้งรัฐบาลต่อไปค่ะทั้งคู่เนี่ยจดทะเบียนสมรสนะคะหรือว่า MOA ด้วยกันนะคะเพื่อตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยค่ะโดยมีเงื่อนไขสำคัญนะคะก็คือยุบสภาใน 4 เดือนและก็แก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะและจะเป็นรัฐบาลที่ทำงานง่ายต่อการตรวจสอบของฝ่ายค้านก็คือการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนั่นเองค่ะเกมยังคงเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะล่าสุดเนี่ยคุณชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยไปยื่นหนังสือถึงประธานสภาคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาแล้วค่ะเพื่อขอให้บรรจุวาระการเลือกนายกรัฐมนตรีในการประชุมสภานะคะซึ่งหากเป็นไปตามขั้นตอนที่อาจารย์วันนอร์เคยบอกเอาไว้ก็คือว่าจะต้องให้เวลาสส1วันค่ะเมื่อคุณชัยชนกไปยื่นหนังสือในวันที่3กันยายนนะคะซึ่งก็ต้องเว้น1วันก็คือวันที่4ค่ะ ดังนั้นเนี่ยทำให้มีการคาดการณ์นะคะว่าอาจจะมีการบรรจุวาระการเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ 5 กันยายนนี้หรือไม่ค่ะแต่ก็มาถึงจุดสำคัญค่ะ ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่ามี 2 กระบวนการนะคะที่เดินไปพร้อมๆกันก็คือกระบวนการยุบสภาที่รัฐบาลยื่นเรื่องไปแล้วนะคะ กับกระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยผลักดันให้เกิดขึ้นค่ะคำถามที่ทุกฝ่ายจับตากันก็คือท่านประธานสภาค่ะ คุณวันมูฮัมหมัดนอมัทธานั้นจะตัดสินใจอย่างไรค่ะ จะเดินหน้าบรรจุวาระแล้วโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเลยหรือไม่ หรือจะรอความชัดเจนจากการยุบสภาเสียก่อนค่ะในเกมการเมืองที่ชิงไหวชิงพริบกันทุกฝีก้าวตอนนี้นะคะ ต้องมาลุ้นกันค่ะว่ากระบวนการไหนจะมีความชัดเจนก่อนกัน และใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ค่ะ ในเกมการเมืองที่มีการชิงไหวชิงพริบกันทุกฝีก้าวนี้จะต้องมาลุ้นกันค่ะว่ากระบวนการไหนจะมีความชัดเจนก่อนกัน และใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่านายกรัฐมนตรีคนที่ 32 นั้นเป็นผู้ถูกเลือกเอาไว้อยู่แล้วค่ะ